สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ 2 ธันวาคม 2564 มีหนังเข้าฉายน้อยกว่า 7 เรื่องนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้คุยถึงหนังอินเดียเรื่องตาดอับด้วย เราก็เลยมีเวลาที่จะมาทำคลิปตามคำขอของท่านผู้ชมในช่องโอเคนิติเทพ นิติเทพคูณคำนี่แหละครับ ก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง ขอมาว่าอยากให้พี่โอรีวิวแผ่นสะสมของพี่โอโดยเฉพาะ DVD ภาพยนตร์ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนั้นนานมาแล้วต้องขออภัยนะครับที่ทำรีวิวนี้ช้าไปหน่อยเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยมีหนังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เยอะมากสัปดาห์ละ 7 เรื่องบางสัปดาห์ 9 เรื่องทำให้เราไม่สามารถทำคลิปประเภทอื่นได้ แล้วพอดีสัปดาห์นี้มีหนังเข้า 5-6 เรื่อง เราก็เลยมีเวลาเหลือที่จะทำคลิปรีวิวหนัง DVD ที่มีใน ที่พี่โอเก็บสะสมไว้ที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่าพี่โอตอบกลับไปว่าพี่โอไม่สะสมแล้วนะครับเลิกสะสมแล้วเลิกสะสมมา 2 ปีแล้ว และได้ทำการยกให้ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะสะสมต่อไปเรียบร้อยแล้วบางส่วน ท่านนั้นก็เลยบอกมาว่าเอาที่เหลือก็ได้ แล้วก็พี่โอก็มาดูว่าตอนนี้มีเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ก็พอที่จะทำคลิปได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็เลยเอามาคุยกันณที่นี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึง DVD ที่พี่โอสะสม ที่จะเก็บไว้เนี่ย ขอพูดถึงชุดล่าสุดที่ ซื้อมาเก็บสะสม ซื้อสุดท้ายแล้วคงจะไม่ซื้ออีกแล้วล่ะ ก็คือร้านบูมแมลงเขามีโปรโมชั่น แผ่นละ 99 บาท แล้วก็ถ้าซื้อ 2 แผ่น 198 ใช่ไหมครับ เขาแถมอีก 3 แผ่น เท่ากับสามารถซื้อ 5 แผ่นได้ในราคา 198 พี่โอก็เลยซื้อมาเยอะแล้วเลย 30 กว่าแผ่น แล้วก็ทำการส่งต่อให้คือถ้าท่านใดสะดวกไปดูที่ร้านบูมแมลงก็เชิญนะครับ ถ้าท่านใดไม่สะดวกพี่โอจัดส่งให้แล้วก็คิดค่าส่งค่าแผ่นแผ่นละ 50 บาท แล้วก็ค่าส่ง 50 บาท ก็สามารถรวมกันได้นะครับ มีดังต่อไปนี้นี่ มี The Purge อะไร A Nation Reborn ขอไปเร็วๆเลยนะครับ Man of Taiji Keanu Reeves Mamma Mia ภาค 2เอ้ย Jurassic Park ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นแผ่นสะสมของพี่โอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้มีอยู่ 4 ภาค อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็บอกมามือหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของบูมแรงแต่ว่าพี่โอก็สามารถส่งต่อให้ได้เช่นกัน สุภาพบุรุษตระกูลหยางครับ แล้วก็ยังมี Men in Black ทั้ง 3 ภาค นี่ครับ มือหนึ่งยังไม่ได้แกะนะครับ มือหนึ่งยังไม่ได้แกะเลย ก็ซิล่ารุ่นแมทธิวบรอดริก ฮันเซลเกรเทล อันนี้ก็ไม่ใช่ของบูมแรงแต่เป็นของพี่โอเองที่ใครอยากได้ก็สามารถบอกทักมาได้เลย Hannibal Rising Hannibal Rising One for the Money บางแผ่นก็ไม่ใช่ของบูมแรง Magic Mike ทั้งสองภาคครับ มีข่าวว่าจะสร้างภาค 3 แล้ว Life is Beautiful This Must Be อะไร The Place ของชอนเพน Chronicle Haunting The Haunting in Connecticut Gamer เจอราร์ดบัตเลอร์เลียมนีสัน The Commuter The Prodigy Reindeer Game เบนแอฟเฟล็ก มีหนังไทยด้วยครับ อันนี้ของไม่ใช่ของบูมแมลงแต่ว่าพี่โอก็เอามาคิดรวมกันให้เลยนะครับ 50 บาท แผ่นละ 50 บาททั้งนั้น Last Summer คุณนายโฮ มือหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยGlass อันนี้ M. Night Shyamalan ครับ Glass กับ Last Airbender มี Contagion หนังต้นกำเนิดโควิดเลยเนี่ย Alpha โอ้ เยอะจริง พี่โอว่าทำคลิปเดียวไม่พอแล้วนะหนังเกาหลี Keys to the Heart หนังญี่ปุ่น Last Letter โอ้ยดีมากครับโรแมนติกสุดๆ ญี่ปุ่นอีกนะครับ ผมแมวและการเดินทางของเรา Suicide Squad เวอร์ชันของจอชวีดอนไม่ใช่เวอร์ชันเดวิดอาเยอร์ครับ ไม่ใช่เวอร์ชันของเจมส์กันนะครับ Wonder เรื่องนี้สนุกมาก ยิปมันที่ไม่ใช่ดอนนี่เยน Kids on the Slope อันนี้เขาไม่ได้โปรหรอกแต่พี่โอเอามาโปรเอง Equilibrium เหมือนกันครับ อันนี้โปรครับ หนังญี่ปุ่นShow Me the Way to the Station อันนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่บูมแมลงแต่พี่โอโละเองนะครับ คือจะไม่เก็บแล้ว รู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่า ซื้อมาทำไมซื้อมาเมื่อไหร่นะครับ ยังเป็นมือหนึ่งอยู่ Step Up Revolution Sapphire Two Guns แล้วก็ Takers อ่ะ ดูที่พี่โอเก็บไว้เป็นคอลเลกชันหน่อย Star Trek 11 12 นะครับ อันนี้เป็นคอลเลกชันที่พี่โอเก็บไว้แล้วนะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์โอ้โห เป็น Limited Edition นะครับ เป็นเรื่องละ 2 แผ่นมีเบื้องหลัง ทั้งหมด Terminator ก็มี ทั้งหมดนะครับ Terminator บางแผ่นมันกระจัดกระจายพี่โอก็เลยไม่ได้มารวบรวมไว้ แต่ก็จะเอาก็คือจะทำคลิปแล้วก็เลย พอมันมีบางส่วนก็เลยเอามาคุยด้วยได้ ที่เป็น Marvel ก็มี X-Men นะครับ แต่ X-Men พี่โอก็ไม่ได้เก็บครบ ส่วนที่เป็น Marvel Universe เนี่ย พี่โอก็เก็บไม่ครบเหมือนกัน มี Avenger มี Iron Man Guardian of the Galaxy Black Panther Spider-Man Fantastic Four Thor James Bond พี่โอมี box set ของ Sean Connery Roger Moore Pierce Brosnan Daniel Craig นั่น หาไม่เจอนะครับ ก็คืออยู่ในลังซึ่งลึกมาก ก็มีส่วนที่ไม่ได้อยู่นอกลังก็คือทิโมธีดาวตัน2เรื่อง แล้วก็จอร์จลาเซนบี้อีก1เรื่อง อันนี้ก็เลยแยกออกมาสามารถค้นหาได้ง่าย หนังที่เป็นคอลเลกชัน ผมแมวนี้พี่โอก็บูมแมลงก็ขายด้วยนะครับ50 บาทส่ง50นะครับ ค่าส่งคิดรวมกันได้นะครับ Twilight Collection นะครับ ครบหมด Hunger Game Collection นะครับ ครบหมด Die Hard ของ Bruce Willis Collection เหมือนกันนะครับ ครบหมด มี Bruce Willis เรื่องอื่นเกินมาก็คือเรื่อง Red แล้วก็เรื่อง Armageddon ที่เขาบอกว่า Michael Bay คนกำกับและคนทำเรื่องนี้บอกว่า NASA ตอนนี้ก็เลยทำตามแผนของ Armageddon เรื่องนี้เป็นคำวิจารณ์ไม่ค่อยดี แต่ในที่สุดแล้ว NASA ก็ใช้วิธีทำลายดาวหาง ดาวเคราะห์น้อยที่จะมาชนโลกด้วยวิธีการขับยานพุ่งไปชน ไม่ใช่ขับยานก็คือน่าจะ ยานไร้คนขับนะครับ ก็เหตุจะเกิดในปีหน้า แต่ Armageddon เนี่ย เป็นหนังที่สร้างมากว่า 10 ปีแล้ว ก็คือไมเคิลเบย์สามารถมองการไกลว่างั้น The Matrix พี่โอก็มีครบนะครับ ไปไหนแล้ว The Matrix เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วไม่รู้ไปไหน Indiana Jones พี่โอก็มีครบนะครับ Death Note ก็มีครบนะครับ Always หนังญี่ปุ่นครับ ครบเหมือนกัน อุ้ย มีหนังในดวงใจหลายเรื่องนะครับ นี่ Contact หนังในดวงใจ ไททานิกก็มีแต่ว่ามันเป็น box set อ่ะ พี่โอ ก็เหลือแค่หนังเล็กๆน้อยๆที่ พี่โอก็จะ พวกนี้ ถ้ามีใครสนใจพี่โอก็จะ ยกให้ จะไม่เก็บสะสมอีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ว่ากันเฉพาะ DVD ยังไม่พูดถึง VCD CD เทปคาสเซ็ตแผ่นเสียง เลเซอร์ดิส และก็ อื่นๆนะครับ ก็ จะเป็นคนไม่สะสมอะไรแล้วครับ รวมทั้งโปสเตอร์ด้วย พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ